พระพุทธองค์กล่าวถึงทัศวัตถุกะสัมมาทิฏฐิสิบคือความเห็นที่ถูกต้องสิบประการ สองในสิบข้อคือการเซ่นสรวงมีผลและการบูชามีผล เทวตานุสติหมายถึงการระลึกถึงคุณของเทวดาคือระลึกถึงคุณธรรมที่ท่านมีหิริโอตัปปะจาคะที่ทำให้เกิดเป็นเทวดา การเซ่นสรวงหรือการบูชาจึงไม่ใช่เรื่องงมงายและขัดกับหลักพุทธศาสนาแต่อย่างใด โดยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการบวงสรวงหรือการเซ่นสรวงจะเป็นธรรมเนียมของพราหมณ์หรือฮินดู แต่จริงๆแล้วในหลักของศาสนาพุทธพระพุทธองค์ได้กล่าวถึงการเซ่นสรวงและการบวงสรวงไว้ ในทัศวัตถุกะสัมมาทิฏฐิสิบคือความเห็นที่ถูกต้องสิบประการ สองในสิบข้อคือการเซ่นสรวงและการบวงสรวง ฉะนั้นการเซ่นสรวงหรือการบวงสรวงจึงไม่ใช่เป็นเฉพาะในหลักศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่เป็นหลักธรรมชาติ ที่พระองค์ทรงเข้าไปรู้แจ้งนั่นเอง จะกล่าวถึงพระสูตร ที่มีบันทึกไว้อยู่ในพระไตรปิฎก กล่าวถึงพระภิกษุสงฆ์กลุ่มหนึ่ง ที่เข้าไปปฏิบัติบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า เมื่อท่านเข้าไปปฏิบัติในป่าแล้วท่านก็ต้องหา เสนาสนะ หรือที่พักสำหรับพระภิกษุสงฆ์ ด้วยการ ตัดไม้มาทำเสนาสนะ และมีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งที่รับหน้าที่ในการตัดต้นไม้ ท่านได้นำอาวุธของท่าน ไปเตรียมที่จะตัดไม้ ก็มีเทวดาองค์หนึ่ง ได้ออกมาแสดงถึงความเป็นเจ้าของต้นไม้นี้ ท่านได้บอกว่าท่านได้พักอาศัยอยู่ที่ต้นไม้นี้กับลูกน้อยของท่าน ขอร้องว่าท่านอย่าได้ตัดต้นไม้นี้เลยหากท่านตัดไปแล้วเขาจะไม่มีที่อยู่อาศัย และพระภิกษุสงฆ์รูปนี้ ก็มิฟังคำทัดทาน เธอจึงได้พยายามอุ้มลูกน้อยออกมา และมาขวางในการจะตัดต้นไม้ในครั้งนี้ แต่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้นำอาวุธของท่านตัดต้นไม้ลงไป จนโดนแขนของลูกน้อยของเทวดาขาดลง พอพูดมาถึงจุดนี้หลายคนคงสงสัยว่าเทวดานั้นมีกายละเอียด แต่ทำไมถึงได้ถูกอาวุธตัดแขนขาดได้ คำตอบคือ เทวดาที่อาศัยอยู่ต้นไม้นี้เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องต่ำ จึงมีกายละเอียดไม่มากนักหรือมีความหยาบอยู่มากนั่นเอง จึงทำให้โดนอาวุธแล้วสามารถที่จะขาดได้ เทวดาเห็นเช่นนั้น จึงมีความโกรธเป็นอย่างมาก จึงคิดที่จะทำร้ายพระภิกษุสงฆ์ แต่แล้วท่านก็นึกได้ว่าพระภิกษุสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนา คือผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนามิสมควรที่จะทำร้าย จะติดบาปติดกรรมเป็นอย่างยิ่ง และยังนึกต่ออีกว่า พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้เป็นผู้ที่ได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าของเรา เทวดาคิดได้ดังนั้น จึงได้นำเรื่องราวทั้งหมดไปกราบทูลพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงฟังเรื่องราวแล้ว จึงได้ตรัสสรรเสริญเทวดาว่าทำถูกแล้วที่ไม่คิดทำร้ายพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น และยังทรงแนะนำว่ามีต้นไม้อยู่ไม่ไกลจากนี้ ที่เคยมีเทวดาสถิตอยู่ และบัดนี้ได้จุติ และไปปฏิสนธิใหม่ในภูมิอื่นแล้ว ต้นไม้นี้จึงว่างลง เทวดาจึงได้พาลูกน้อยไปอยู่ที่ต้นไม้แห่งนี้ และในเวลาต่อมา จึงทรงมีพุทธบัญญัติถึงพระภิกษุสงฆ์ในข้อหนึ่งว่า ห้ามพระภิกษุสงฆ์พรากของเขียว ซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนในยุคปัจจุบัน เมื่อมีการตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านเรือน จะต้องมีการสร้างศาลขึ้นมาทดแทน เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของเทวดาต่อไป